ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่กองใดกองหนึ่งตามที่ใจของท่านปรารถนา แล้วคำตอบนั้นมันจะตรงเอง
สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นประจำเดือนตุลาคม 2567 กองที่ 1 เปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอำนวยอวยพร ถ้ามีลางสังหรณ์ผ่านฝันก็ดีคำแนะนำจากหมอดูร่างทรงก็ดี ก็ให้พิจารณาให้ดี ท่านพยายามสื่ออะไรบางอย่าง และให้กำลังใจเราขอให้สู้ฟันฝ่าต่อไปกองที่ 2 เงินโอกาสมาจากการทำความดีการช่วยเหลือผู้อื่น การให้คำแนะนำดังนั้นหากเจอข้อมูลที่เกี่ยวกับธรรมะการช่วยเหลือ จงทำมันต่อไป หรือมีโอกาสได้คำแนะนำใคร อย่ารีรอช่วยเขาแล้วเราจะได้บุญได้โอกาสพลังแห่งนักบุญมาถึงเราแล้วกองที่ 3 ปัญหาต่างๆเราจะขบคิดได้เข้าใจตกผลึกสัจธรรมและคิดได้พร้อมจะล้มพักเข้มแข็งแล้วลุกขึ้นสู้ต่อไปฉะนั้นปัญหาต่างๆกำลังจะคลี่คลายแล้วล่ะขอให้โชคดี